สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักคนโสด Random อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วนะคะ ล่วงเลยมาถึง อี พี นี้นะคะ และในแต่ละท่านที่ได้รับชมแต่ละคลิปของความรักคนโสดนะคะ ก็ประสบความสำเร็จกันไปเยอะแล้วนะ คลิปนี้ดึงดูดคุณทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดได้เจอนะคะ บอกเลยว่าเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีละที่คุณจะได้เจอนะคะ เนื้อคู่คู่ชีวิตหรือว่าคู่รักของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หัวข้อนี้สำหรับคนโสดโดยเฉพาะ คนเพิ่งมีคนคุยก็รับชมเป็นไกด์ไลน์ได้ตามอัธยาศัยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะ อื่นๆ เยอะแยะอีกมากมายเลยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ subscribe like share และกระดิ่ง ขอบคุณที่ support channel เรานะคะ ค่อยๆเติบโตทีละเล็กทีละน้อย Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไปให้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบพลังงานความรักคนโสดแรนดอมนะ อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วล่ะนะ ความรักคนโสดแรนดอมค่ะ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะ และคลิปนี้ดึงดูดคุณ ไหนดูซิ trust ว่าด้วยเรื่องของความเชื่อ you deserve love แหม energy นี้สวย สุดท้าย reconciliation ยังไงก่อน <laughs> อ่า เดี๋ยวอ่านให้ไม่ต้องกังวล และ let your friend help energy นี้นะคะ บางสิ่งบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังสื่อถึง กำลัง contact หรือว่ากำลัง connect ด้วย ออกมาบอกคุณว่าขอให้คุณมีความเชื่อได้เลยว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการเป็นไปได้เสมอ เพราะว่าคุณคู่ควรกับความรัก เพราะคุณเป็นที่รักของพระเจ้านะคะ คุณเป็นที่รักของจักรวาล แล้วก็คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ต้องบอกว่าแบบนั้นเนี่ย energy แบ่งให้เลยเป็นสองแนวทางนะ ถ้าคุณรอคอยให้รักนั้นกลับคืน reconciliation ก็ออกมาบอกว่าคนที่คุณรักเขาและเขาก็รักคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงเหลือเกิน และเขาก็คิดถึงคุณด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณมีความศรัทธาในความรักอย่างแท้จริง เขาจะหวนคืนกลับมานะคะ กลับมารักกันอีกครั้ง กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้ง ด้วยความรักที่ต่างฝ่ายต่างไว้เนื้อเชื่อใจกัน คุณอาจจะห่างเหินจากใครบางคนไปทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ ซึ่งเคสเนี้ยผู้อ่านเจอเยอะไม่ต้องห่วงนะ บางทีสถานการณ์รอบด้านนะ ปัญหาสุขภาพ ปัญหาการเงิน หรือปัญหาที่ช่วงนั้นไม่พร้อม ความไม่เข้าอกเข้าใจ แต่คุณทั้งคู่ไม่ได้เกลียดกันนะคะ อาจจะมีไม่เข้าใจกันด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านพ้นความคิดถึงทำงาน คุณกับเขาถอยถอยออกนะคะ ระยะห่างด้วยกันทั้งคู่แล้ว มองเห็นข้อบกพร่องของกันและกันกลับมาหนนี้ก็ได้แก้ไขปรับปรุง หรือถ้าคุณไม่มีใครเลยตรงนี้นะคะ ประเด็นที่สองคือคุณเป็นโสด โสดมานานนะ ในใจก็รู้สึกท้อ อาจจะเริ่มเริ่มทำใจแล้วอะไรประมาณนี้ แต่อยู่ๆคนรอบข้างอ่ะ reconciliation อ่ะ คนรอบข้างอ่ะ let your friend help you นะ คนรอบข้าง เพื่อนฝูงนะคะ ชักพาให้คุณได้พบเจอความรักเฉยเลย แล้วคนคนนี้เนี่ยเป็นคู่แท้นะคะ ในอดีตชาติ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นมีเอจี้ของ Twin Flame ได้ เพราะเมื่อคุณทั้งคู่เจอกัน คุณจะจำกันได้ คุณรู้สึกคุ้นเคย คุณรู้สึกเหมือนรอคอยกันมานานนะ และความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาดีวันดีคืน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้น อี พี นี้โชคดีมากๆนะคะ พิมพ์ใต้คลิปกดยอมรับได้เลยนะคะ ยอมรับคำทำนายจากคลิปนี้ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วจริงๆแหละที่คุณควรจะมีความสุขสักที ถึงเวลาที่คุณควรจะมีความ เรียกได้ว่าคุณควรจะสมหวังสักที ต้องบอกว่าแบบนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ไม่เป็นไรหรอกปล่อยผ่านได้แล้วนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นนะคะ กับความรักแห่งชีวิตที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับความรักคนโสดนะคะ อี พี นี้นะ เรียกว่าเปิดมาก็หวานแล้วอ่ะนะ เปิดมาก็รู้สึกดีมากๆแล้วจริงๆนะ ขอทราบ energy พลังงานความรักคนโสดแรนดอมค่ะ ความรักคนโสดแรนดอมสำหรับทุกท่านทุกท่านนะคะที่พบคลิปนี้ ไหนดูซิอืม Three of Fire ค่ะ แต่ energy someone from your past หนักมากนะ ที่รักคนนี้ อืม Eight of Cups หรือ Eight of Water นั่นเองอะนะคะ ขออีกหนึ่งใบ Three of Cups คนนี้ อี พี นี้นะ น่าที่จะเป็นคนที่คุณเคยรักแหละนะ Energy ด้านหลังคือ Page of Earth Energy ด้านหลังนะคะ Page of Earth และ Seven of Pentacles อ่ะ เริ่มกันเลย อ่านให้เคสแรกก่อนนะ คุณรอคอยการปรับความเข้าใจ คุณรอคอยการกลับมารักกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูง ใครบางคนนะคะที่ออกจากความสัมพันธ์ไม่คุณก็เขาในเวลานี้ ความคิดถึงนะคะทำงานหนักหน่วงรุนแรงมากอ่ะผู้อ่านขยายให้ก่อน ความคิดถึงทำงานหนักหน่วงรุนแรงมาก คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้คุยกันก่อนหน้านี้ เกิดเหตุการณ์ความไม่เข้าใจผิดเกิดขึ้น หรือตัดสินใจยุติความสัมพันธ์โดยใช้อารมณ์ ไม่ได้คิดทบทวนดูให้ดีว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีทางแก้นะคะ ปัญหาทางอื่นอีกเยอะแยะเลย แต่นึกไม่ถึงนะคะ ความที่นึกไม่ถึงนะคะ ตัดสินใจเร็วไปหน่อย ทำให้ยุติความสัมพันธ์ อาจจะบล็อกกัน อาจจะไม่ได้คุยกันน่ะ มันเกินกว่าสามเดือนอยู่แล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วย แต่ Energy Three of Cups หรือ Celebrate หรือการ Reunion การ Compromise เนี่ยนะคะ มันมีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจ เริ่มต้นปรับความเข้าใจ กลับมาขอโทษนะคะ กลับมานะคะ พูดคุยถึงปัญหาระหว่างคุณกับเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น การกลับมาหนนี้เรียกได้ว่าอาจจะต้องใช้เวลา หรือคุณอาจจะรอมานานแล้วล่ะนะ จริงๆแล้วไม่ได้รอหรอก ผู้อ่านมองดูว่าคุณก็ขับเคลื่อนชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้คิดแล้วว่าเขาคิดถึงคุณหรือว่าอยากจะกลับมา แต่เห็นไหมคะ Energy ออกมาบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะ หัวตา ขออภัยค่ะ <laughs> หัวตาทำไมก่อน หัวใจและดวงตาของเขาเฝ้ามองแต่คุณ เฝ้าคิดถึงแต่คุณ ถ้าเกิดว่าเขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขา เขาก็อาจจะดูรูปภาพเก่าๆระหว่างคุณกับเขาที่เคยมีความสุขร่วมกัน ช่วงเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันน่ะมันมี แปลว่าคุณทั้งคู่อาจจะเคยได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีเวลาดีๆร่วมกันด้วยสำหรับบางท่าน บางท่านถ้าไม่มีตรงนั้นเขาก็อาจจะมองดูแชทเดิมๆนะ ที่เคยแบ่งปันความสุขร่วมกันอะไรประมาณนี้ แชร์วิดีโอแชร์ความหวานใดๆเลยตรงนี้ทำให้เขาเริ่มกลับมาคิดทบทวนว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เขาตัดสินใจไปเนี่ย มันน่าที่จะผิดพลาดแล้วนะ ตัดสินใจเร็วไปหน่อย มันน่าที่มีหนทางแก้ไขอย่างอื่นไหม ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะมันดีมากยิ่งขึ้น Energy ก็เหมือนว่าคุณทั้งคู่ก็มีแนวโน้มว่าอยู่ไกลกันด้วยสำหรับบางท่าน มันยากที่จะเจอเขาอาจจะท้อ คุณอาจจะท้อเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่มีเกณฑ์ว่าจะหวนคืนกลับมานะ ถ้าไม่มีกรณีนี้หรือว่าจะเป็นในลักษณะที่คนรักเก่าที่เป็น toxic ตัดออก ให้มาดูเคสที่สองนะคะ คุณจะได้เจอความรักอีกครั้งนะ Let your friend help และ Three of Cups คนรอบข้างค่ะ เพื่อนฝูงค่ะ หรือว่างานที่คุณทำอยู่ค่ะ มีเหตุให้ต้องเดินทาง มีเหตุให้คุณคุณทั้งคู่เนี่ยได้บรรจบพบเจอกัน มีเหตุที่จะต้องได้ไปในบางสถานที่นะคะ ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ไปก็ได้ไปเฉยเลย แล้วก็ได้เจอนะ คุณอาจจะผ่านช่วงเวลาของการเยียวยาจิตใจมาแล้ว หรืออาจจะโสดมานานนานนานจนคุณรู้สึกปลง Three of Swords มันคือการปลงด้วยว่าอืมโสดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรละฉันมีงานเยอะ เห็นไหมคะ งานล้นมือเลย มีเหรียญ มีนู่นนี่ที่ต้องให้ทำอีกมากมายนะคะ แต่บอกเลยว่าชาวธาตุดินนะคะ ตัวคนเองอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือไม่ก็หัวหน้าเพื่อนลูกค้าใดๆเลยที่เป็นชาวธาตุดินจะนะคะนำพาความรักครั้งนี้มาให้คุณผ่านทางเรื่องงาน คุณดิวอะไรกันอยู่นี่แหละ แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคนคนนี้ชักพาให้คุณได้เจอความรัก หรือว่าตัวคุณเองนี่แหละนะคะ มีโชคลาภทางความรักในช่วงเวลานี้ก็เป็นเหตุให้จักรวาลนะคะ ดึงดูดคุณทั้งคู่ให้ได้มาเจอกัน เมื่อคนสองคนที่มี energy ตรงกันสุดๆ แมทช์เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แมทช์มากๆสุดๆมาเจอกันอ่ะ มันจะสนิทกันเร็ว มันจะเกิดความรู้สึกกันเร็วนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้มันเป็นรักที่คู่ควร มันเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่า เออ คุ้มค่านะที่อดทนมาถึงทุกวันนี้จนกระทั่งได้เจอกัน แล้วเขาก็เห็นคุณค่าของคุณมากๆทีเดียวนะ เพราะว่าคุณคือ Empress สำหรับเขานะคะ คุณคนคนนี้เนี่ยเขามองว่าคุณอะนะคะ เป็นที่สุดเลย เป็นที่หนึ่ง เป็นอะไรที่เขาเคยใฝ่ฝันอยากจะเจอแล้วก็ได้เจอ หรืออาจจะสลับกัน แล้วก็คนคนนี้มีโปรไฟล์ดีมากนะคะ ถามว่าลักษณะเป็นยังไง ก็อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีลักษณะท้วม ผิวขาวหรือผิวสองสีท้วมในที่นี้คืออวบสวย ไม่ ไม่ใช่อวบเนาะ เป็นคนที่รูปร่างสมส่วนนะคะ แล้วก็ดูสวยงาม เป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี energy อบอุ่น มี energy ของความเป็นแม่สูง เป็นผู้นำสูง เป็นคนที่ชอบดูแลปกป้องคุ้มครองคนที่เขารักมากๆเลยนะ เรื่องงานเรื่องเงินคนคนนี้เนี่ยฐานะงานเงินมั่นคงดีทีเดียว ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณก็จะเจอลักษณะแบบนี้ คุณผู้ชายก็คุณคงจะได้เจอว่าที่แม่ของลูกเร็วๆนี้แหละนะคะ คุณผู้หญิงถ้าเกิดคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณก็จะได้เจอคนคนนี้ที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ ทำให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบ เพราะว่าเขาก็รักลูกคุณเหมือนที่คุณรักด้วยเช่นเดียวกันแม่เรียกได้ว่ามันเป็นความสุขที่ไม่ว่าใครก็ตามก็อยากที่จะได้พบเจอนะคู่ชีวิตในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาส่อง outcome กันหน่อยนะว่าคุณคือโสดนะ outcome หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะอนาคตความรักระหว่างคุณกับเขานะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อนาคตความรักคนโสด ถ้าคุณได้เจอคู่รักของคุณคนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตซิว่า แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ หนทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ถ้าคุณได้เจอนะ หนทางได้เจอบอกไปแล้วนะ จากเรื่องงานซะส่วนใหญ่ โซเชียลมีเดีย อาจจะเป็นลักษณะคุยกันมากกว่า แต่เหมือนไม่ได้เจอทางโซเชียลมีเดียเยอะนะคะ เอาละอนาคต อืม Eight of Pentacles สวยงามทีเดียวนะ และ Six of Wands Justice เรียกได้ว่าอนาคตความรักของคุณเป็นความหวังที่ไม่ผิดหวังเลย เพราะได้ดั่งใจจริงๆ และอีกครั้งแล้วก็คืออาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ที่นำพาความรักมาให้หนนี้ รักครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งใหม่ เป็นรักที่ดี Six of Wands พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปจนถึงขั้นเรียกได้ว่าสร้างครอบครัวร่วมกันได้ มีคอมมิตเมนต์เกิดขึ้น ถ้าคนคนนี้เป็นคนแดนไกลนะคะ ก็มีเหตุที่จูงใจที่เขาจะเดินทางมาเจอเจอคุณ หรือถ้าคุณได้เจอแล้ว ถ้าเกิดเป็น long distance คุณจะได้เจอเขาในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าหรือหนึ่งอาทิตย์ นับจากนี้คุณจะได้รับข่าวข่าวว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณค่อนข้างจะรวดเร็ว เดินทางมาเจอเจอกันแล้วเป็นยังไง Justice ออกมาบอกแล้วว่าโห คุณทั้งคู่เป็นคู่แมทช์จริงๆนะคะ มันลงตัวไปหมดนะคะ เป็นความรักที่มันลงตัวเท่าเทียมเสมอกัน ศีลเสมอคู่แมทช์นะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ ร่วมสุขมากกว่าร่วมทุกข์ เพราะว่าเป็น New Karma Relationship หรือ someone from your past เป็นชาวราศีตุลหรือราศีตุลถ้ารับชมอยู่ขณะนี้นะคะ คุณก็อาจจะได้ชาวธาตุดินที่รักของคุณกลับคืนมาด้วยก็เป็นไปได้ หรืออาจจะสับกัน ทีนี้เนี่ยเอที่ออกมาบอกว่ามันคบไปไกลคบไปยาวจนถึงขั้นที่เรียกว่าจดทะเบียนแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวเลยเห็นไหมคะขนาบข้างเลยนะ จดทะเบียนสมรสแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขและคนคนนี้เข้ามาเรียกได้ว่าก็ให้ความมั่นคงในด้านชีวิต ในด้านการเงินก็ไม่อยากให้โฟกัส แต่ก็ต้องโฟกัสแหละคนเราความรักมันก็ต้องมาพร้อมกับความมั่นคงทางชีวิตด้วยถูกไหมคะอืม และคนที่เขารักคุณแล้วก็พร้อมที่จะมีครอบครัวเขาก็ต้องมีความมั่นคงในชีวิตอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะมันคือการรับผิดชอบชีวิตร่วมกันนะคะ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ประมาณนี้ นะ เข้ามาแล้วก็ทำให้ยิ่งเติมความอบอุ่นอุดมสมบูรณ์มั่นคง Energy ธาตุดินเนี่ยมันคือความอบอุ่นคือความมั่นคงอยู่แล้ว แต่มันเสริมเพิ่มเติมที่ Six of Wands เนี่ยความโรแมนติกมาเต็มที่ Justice นี่แน่นอนนะ เตรียมนิ้วไว้ เตรียมนิ้วไว้นะ คุณผู้ชายก็เตรียมมองนิ้วคุณผู้หญิงไว้ เตรียมนิ้วไว้นะ เพราะมีเกณฑ์ว่าถ้าจบจากคลิปนี้นับจากนี้อีกประมาณหนึ่งปีข้างหน้าก็มีเกณฑ์ว่าจะได้สวมแหวนมั่นแหละมั่นหมายนะ ถ้าได้เจอกันแล้วคงจะใช้เวลาพูดคุยนะคะ กันผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือตอนนี้คุณอาจจะคุยกันอยู่หลังจากเจอกันแล้ว แล้วก็รอคอยการเดินทางมาเจอเจอกัน รอคอยให้เกิด commit ขึ้น คุณกับเขาเหมือนกันคือจริงๆก็มีคนเข้ามานะ แต่ไม่ถูกใจเท่าเขา และเขาก็ไม่ได้รู้สึกถูกใจใครเท่าคุณ ตัดสินใจดีแล้วนะ ถือไม้คทาไว้ในมือเรียบร้อยแล้วนะ รอการเดินทางมาเจอเจอกันนะ และในท้ายที่สุดก็คงจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็สานสัมพันธ์ตามแบบฉบับคู่รักที่ดีที่ควรจะเป็น เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันเลยจาก Universe นะคะ และ Angel ค่ะ ขอข้อความจาก Universe หน่อยนะ ข้อความจาก Universe ออกมาบอกว่า Open Abundance ค่ะ เปิดรับความสุขความสำเร็จ ความอบอุ่น ความอุดมสมบูรณ์ในความรักและชีวิตที่กำลังจะเข้ามาได้เลย ให้คุณเชื่อนะคะ believe you deserve accept นะคะ ให้คุณเชื่อไว้เสมอว่าคุณน่ะคู่ควรกับความรักที่ดี คู่ควรกับคนดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันชีวิตฉัน ไม่ดีพอไม่น่าจะได้แบบนี้ แปลว่าคุณปิดประตูเลยนะ เห็นไหมคะ ความรักจะกระโจนเข้าประตู มันจะกระโจนไม่ได้เพราะคุณปิดประตูนั้นเสีย ดังนั้นมีความเชื่อและวางใจได้เลยว่าทุกสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะคะ มันจะได้แน่นอน เห็นไหมคะ Energy ของครอบครัวมาทีเดียวเชียว Energy ของ Ten of Pentacles ความรักอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกที่คนมักจะต้องการและถวิลหา มันคือการได้อยู่ร่วมกัน ได้สร้างครอบครัว ได้แบ่งปันชีวิต สุขทุกข์ร่วมกันนะคะ ใดๆเลย คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่คู่ควรกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้ว ปลดล็อกตัวเอง แล้วก็จงมีความเชื่อได้เลยว่า นับจากนี้นะคะ คุณมีดีมากพอที่คุณจะได้รับชัยชนะ ที่คุณจะได้คู่ครองที่ดี ขอข้อความจาก Angel สำหรับคุณค่ะ Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันไหนดูซิ อืม Energy Partnership ขึ้นเลยนะคะ Energy Ten of Cup ขึ้นแบบนี้จะต้องพูดอะไรได้อีกนะ หมายความว่าอะไรคะ Angel ออกมาบอกคุณแล้วว่า คุณรอคอยคู่ชีวิตอยู่ไม่ใช่เหรอ ในเวลานี้จงเรียนรู้ เติบโตกับความรักที่คุณทั้งคู่จะได้เจอเจอ ความรักที่คุณทั้งคู่จะได้แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ เพราะใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วล่ะ ความรักที่คุณมุ่งหวังตั้งใจครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าคุณได้รับพรความรัก มากๆเลยทีเดียวนะสำหรับคุณที่เลือกคลิปคลิปนี้นะคะ อย่าลืมที่จะรู้จักชื่นชมตัวคุณเอง รู้จักภาคภูมิใจและมองเห็นข้อดีในตัวคุณเองด้วย เพราะคู่ของคุณเขาก็จะมองเห็นข้อดีของคุณด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่ได้มองเห็นตรงนั้นเลย จะยิ่งดึงดูดคู่ของคุณมาค่อนข้างที่จะช้านะคะ เพราะคู่ของคุณเนี่ยเขารักในตัวคุณนะ energy ด้านหลังก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่าให้คุณ take action ทำอะไร ทำงานกับตัวคุณเองนี่แหละนะคะ มีความเชื่อมากเพียงพอนะคะ เชื่อแล้วก็ create the magic นะคะ ไม่มีอะไรที่จะดึงคุณกลับไปได้ละ คุณมาไกลเกินกว่าที่คุณจะถอยหลัง ดังนั้นเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ทำปาฏิหาริย์ด้วยมือของคุณ เขียน dream list นะคะ ออกจาก comfort zone take action ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ตัวคุณจะได้เจอเจอกับคู่ของคุณ อาจจะแหมมีเกณฑ์ต้องไปในที่ที่ไม่เคยไปเนาะก็ไม่อยากไปเป็นคนติดบ้านไปซะหน่อยนะใครจะรู้ว่าจะได้เจอสิ่งดีๆอะไรบ้างนะหรือว่าแหมไม่ค่อยชอบเว็บเดทเท่าไหร่เลยก็ลองไปดูซะหน่อยนะนะฝึกภาษาเพราะ Energy คุยกันทางโซเชียลมีเดียก็มีอยู่แต่ทางการเดินทางและคนรอบข้างเยอะหน่อยสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีนะคะเรื่องราวบางอย่างมีเหตุเร่งด่วนมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงให้ต้องเดินทางนะแล้วคุณคิดโดยรวมแล้วว่าโอเคคุณทำได้มันปลอดภัยแล้วคุณมีความสุขที่จะทำทำได้เลยเพราะความรักอ่ะจะนำและเพราะว่าความรักนะคะจะเดินทางมาเจอเจอคุณนะคะจากการเปลี่ยนแปลงจากการก้าวสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับโอกาสนะคะในเร็วๆนี้ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ เอาละได้แล้ว สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะ We love you so so much เขาหรือเธอนะคะอยากจะบอกว่าพวกเขารักคุณมากมากเหลือเกินจริงๆ ขอให้คุณรู้สึกถึงความรักของเขาให้มากๆและจงรักตัวเองอยากให้คู่ของเรารักเรามากแค่ไหนรักตัวเองให้มากเท่านั้นน่ะ รักให้จับจิตจับใจหวงแหนความสุขนะคะดูแล take care สุขภาพร่างกายมีความสุขอยู่กับปัจจุบันและมองเห็นอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะเข้ามาว่ามันดีเยี่ยมมากแค่ไหน เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านอยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้คุณประสบความสุขความสำเร็จในความรัก ขอความรักนำทางคุณ คุ้มครองคุณ และปกป้องคุณให้คุณได้รับชัยชนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ